Birthday to you.
สวัสดี สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC พี่น้องสาวลาวเฮา และก็ FC พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้เฮากะมาอยู่กับช่องสาวหล้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้ากะมาแบบหน้าโทรมหน้าใสว่าซั่น อีหยังว่าหน้าโทรมหน้าใส มื้อนี้สาวหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดพันกะหยอจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่ามื้อนี้กะเป็นมื้อวันเกิดบักหลานชายนะคะทุกคน น้องหล้ากะสิมาเฮ็ดพันกะหยอกินจ้า สภาพคนเฮ็ดกะคือแบบว่าลุกมาแต่ไข้เนาะพี่น้อง หน้าตากะสิประมาณนี้แหละจ้า ฟังเสียงเอากะฮู้เนาะว่าไข้อยู่ว่าซั่นเนาะ หน้าตากะสิประมาณนี้แหละ เสพยาหลายกะแบบนี้แหละพี่น้อง ยาดีหวัดนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยาดีไข้หวัด ยาดีไอ แล้วกะจักยาอีหยังแหน่ สาดอกสาราพี่น้อง หน้าตาก็เลยเป็นแบบบวมๆ ช้ำๆ แล้วกะขอบตากะสิดำหน่อยนึงว่าซั่น บ่แม่นว่านอนบ่อิ่มเด้อ อันนี้คือแบบเฮาบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตากะแบบสิแบบจะเป็นบวมๆ แหน่จักหน่อยว่าซั่น โอเค น้องหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดพันกะหยอจ้าพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดกะสามคนนี่ละ แต่ว่าสองคนเพิ่นว่าบ่พร้อมสิเข้ากล้องจ้า น้องหล้าก็เลยแบบบ่ให้เพิ่นเข้ากล้องนำว่าซั่น น้องหล้าก็แบบทั้งไข้ทั้งไอก็แบบลุยเฮ็ดงานว่าซั่น ฮับงานจ็อบว่าซี้ เพิ่นจ้างเฮาเด้ว่าซี้ เว้าหยอกซื่อๆ เฮาก็ตั้งใจเฮ็ดซื่อๆ หั้นนะพี่น้อง สิกินแลงกับครอบครัวแล้วกะหมู่คู่พี่น้องเนาะ ผู้ใดแบบมาหลิ้นเฮือนเฮากะสิได้กินว่าซั่น <laughs> ผู้ใดบ่มาก็บ่ได้กินเด้ ฝีมือน้องหล้าเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า รสชาติก็เป็นจั่งใดบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้ากำลังทำการพันกะหยออยู่ เบิ่งในการพันกะหยอกะบ่น่าสิแบบกินได้ <laughs> เบิ่งสภาพ โอ้โห ลีลาในการพันกะหยอกะมือแข็งกะดอพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนบ่เคยเฮ็ดว่าซั่น แอบใหม่ๆ เนาะ มือใหม่กะแบบนี้แหละพี่น้อง มือใหม่หัดแอบเฮ็ดใหม่ๆ กะสิประมาณนี้แหละ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมากะเต็มถ้วยหนึ่งแล้วได๋พี่น้อง ทางนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮากะสิมีผักกะหล่ำปี แล้วกะมีปี แล้วกะมีผักหอมนำ แล้วกะมีหยังเกาะ เฮาขั่วซี้นหมูหั้นนะพี่น้อง เฮาแบบหมูสับเนาะ เฮาแบบสับหมูแล้วก็เอาไปขั่วใส่ขนอขนอ ใส่เกลือแป้งนัว อิหยังประมาณนี้หั้นนะพี่น้อง น้องหล้าก็เลยใส่ถั่วยาวลงไปนำพี่น้องเอ้ย หน้าตากะสิแบบอร่อยมากว่าซั่น นี่เฮากะสิมาทำการ กำลังทำการพันกะหยออยู่เนาะพี่น้อง น้องหล้ากะพันมาหลายเติบเลยเนาะ นี่เฮากะสิมาพันต่อจ้า เบิ่งสภาพคนแบบเฮ็ดกะ โอ้ยเนาะ คนป่วยเฮ็ดกะหน้าตาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดว่าซั่น แต่ว่าสองคนทางนี้กะคือน้องสาวนี่แหละจ้าพี่น้อง มาซอยกันเนาะ ນີ້ເຮົາກະທຳການພັນກະເຍາະກະແຍະນີ້ລະຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິມາເຮັດວັນເກີດຫຼານຊາຍມື້ແລງຄ່ະທຸກຄົນ. ນີ້ເຮົາກະຊິມາພັນ ຈຶບ ອຶບ ໂອ້ຍ ຄົນພັນກະຍໍກະເປັນຕາເມື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຄົນພັນກະຍໍເປັນຕາເມື່ອຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແຕ່ໜ້າກະເບິ່ງຮອດການບາຍການຈັບກະແບບບໍ່ຖະໜັດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ແບບບໍ່ເຄີຍເຮັດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຫາກະເຮັດນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງໃນຢູທູບ ເບິ່ງເຂົາເຮັດນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຫຼ້າກໍເລີຍວ່າ ເອີ ເຂົາພັນແບບນີ້ໄດ໋ ເຮັດແບບນີ້ວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວກະເຂົາເຮັດແຈ່ວ ເຂົາກະໃສ່ແບບນີ້ແບບນັ້ນວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ກະເຮັດໄປເນາະ ລົດຊາດບໍ່ຄືເຂົາ ແຕ່ວ່າໜ້າຕາຄືຢູ່ວ່າອີກ ເພາະວ່າເຮັດແຈ່ວກະຄືແບບເອົາຖົ່ວດິນຫັ້ນນະ ໄປຕຳຖົ່ວດິນ ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງແດ່ ແລ້ວກະຜັກທຽມຫັ້ນນະ ຕຳນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຊອຍໝາກເຜັດນຳເນາະ ໝາກເຜັດດິບຫັ້ນລະ ແລ້ວກະເຮົາກະມາຈຽວນ້ຳຕານພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເປັນອອກເຫຼືອງໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວເຮົາກະມາໃສ່ນຳກັນ ແລ້ວກະສິດນ້ຳປາ ແລ້ວກະໃສ່ເກືອ ໃສ່ແປ້ງນົວ ແລ້ວກະໃສ່ໝາກນອກໝາກນາວໄປຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ກະເຮັດຕາມເຂົາເຮັດນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຫຼ້າກະໄປເສີດໃນຢູທູບມາເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄປເຫັນຊ່ອງໃດຊ່ອງໜຶ່ງທີ່ເຂົາເຮັດອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຫຼ້າກະເລີຍແບບລອງເຮັດນຳເຂົາ ທີ່ຈິງແລ້ວກະເຮັດບໍ່ທັນເປັນດອກ ກະມືໃໝ່ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພັນກະບໍ່ຄ່ອຍຄັກປານໃດດອກວ່າ. ພໍດີນ້ອງຫຼ້າກະຫຼົງທານ້ຳມັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮົາທານ້ຳມັນແລ້ວມັນຊິບໍ່ຕິດກັນເຂົາວ່າ ນ້ອງຫຼ້າກະຫຼົງແລ້ວ ບາດນີ້ກະບໍ່ໄດ້ທາເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນກະເລີຍຕິດພັນກັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຕອນກິນກໍ ໂອ້ ເປັນພາລະອີກໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ກະເປັນແບບສີມືໃໝ່ ແລ້ວກະເຮັດໃໝ່ໆຂອງເຮົາເນາະ ຕອນກິນກະແບບໃຫ້ເປັນພາລະແດ່ວ່າຊັ້ນ ກິນບໍ່ຟ້າວບໍ່ຟັງ ຄ່ອຍແກະຄ່ອຍກອງວ່າຊີ້. ນີ້ເຮົາກະເຮັດຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະເຮັດປະມານຢູ່ 6 ໂລ ຫົກ ອັນນັ້ນ ຫົກແພັກ ອັນນັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນນະ ເຂົາອະໄລເປັນໂລເນາະ ເຂົາເວົ້າຫັ້ນໂລ ແຕ່ວ່າເຮົາເຫັນຫັ້ນຄືບໍ່ຮອດໂລດອກວ່າ ແຕ່ເຂົາວ່າຮອດໂລ ເຮົາກໍວ່າຮອດໂລຊະ. ເຮົາຊື້ມາອັນໜຶ່ງຫັ້ນ 10,000 ກີບພີ່ນ້ອງ ບາງຮ້ານກໍຂາຍແພງໆ ບາງຮ້ານກໍຂາຍຈົນ 11,000 ຂາຍຮອດ 15,000 ພຸ້ນໃດ໋. ແຕ່ບັງເອີນເຮົາກໍໄປໂຊກດີໄປຊື້ບ່ອນຮ້ານໜຶ່ງ ເຮົາກໍພໍ້ວ່າເຂົາຂາຍອັນ ໄອ້ພັນເຍາະຫັ້ນ 10,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຊື້ມາປະມານຢູ່ຫ້າຖົງຫົກຖົງນີ້ແຫຼະ ຫົກຖົງນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍພັນບໍ່ເບິດດອກ ພັນປະມານຢູ່ຫ້າຖົງເນາະ ຫ້າຖົງນີ້ແຫຼະ ຖົງທີຫົກກໍບໍ່ໄດ້ພັນໃສ່ ເພາະມັນຫຼາຍເກີນຫັ້ນນະ ຄິດວ່າຄົນຊິໜ້າມາບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຄົນກໍມາຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າອັນນີ້ເປັນຄລິບມື້ວານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຈັ່ງໃດ FC ຈັ່ງວ່າ ອ້າວ ນ້ອງຫຼ້າຄືຮູ້ກ່ອນ ທັງທີ່ໄປບໍ່ທັນຮອດຊ້ຳ. ທີ່ຈິງແລ້ວກະເປັນຄລິບມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ໄດ້ຕັດຄລິບເນາະ ມື້ວານນີ້ກະອັດຄລິບໄປຕະຫຼາດ ກະໄປຈ່າຍຕະຫຼາດເນາະ ກໍເລີຍມື້ນີ້ກະຊິມາອັດຄລິບເຮັດພັນກະຍໍເປົ່າເຄ້ກວັນເກີດ ນີ້ເບິ່ງສີມືໃໝ່ເພິ່ນເຮັດວ່າຊັ້ນ ນີ້ພັບຊ້າຍພັບຂວາພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນຕະລາຍອີ່ຫຼີ ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນສີມືນ້ອງສາວເພິ່ນເດີ. ນີ້ ນີ້ ພັນ ອ້າວ ໄດ້ຢູ່. ນີ້ ນ້ອງລາວວ່າ ໄດ້ຢູ່ ແບບນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ວ່າຊີ້. ດຽວມັນກໍຕິດກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ ອັນນີ້ ນີ້ຄືເປັນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ພັນໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຊີ້ນໝູເນາະ ພັນເຂົ້າປຸ້ນ ຊີ້ນໝູ ສັງປະມານນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນປີ ເປັນຜັກຫອມ ເປັນຜັກກະຫຼ່ຳ. ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາຜັດໝູໃສ່ ອັນນີ້ຜັກຖົ່ວຍາວໃສ່ນຳຫຼັງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕອນໝູມັນເຊົາຮ້ອນເນາະ ມັນເຢັນໆ ເຮົາມາໃສ່ ດຽວມັນຊິສຸກວ່າຊັ້ນ. ເຮົາກໍໃສ່ນຳຫຼັງນີ້ແຫຼະ. ທີວິດອັນຊິໃສ່ແບບເປັນຍາວໆ ມັນຢ້ານມັນບໍ່ພໍກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບຊອຍນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍໄປອັນນີ້. ອັນນີ້ແຫຼະແຜ່ນໂຢພີ່ນ້ອງ ເປັນຂອງຫວຽດນາມເດີຈ້າ ນຳເຂົ້າຈາກປະເທດຫວຽດນາມພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິມາເຮັດແຜ່ນກະເຍາະກິນ. ນີ້ ຕອນນີ້ພາກສຽງນຳກໍຮູ້ສຶກນ້ຳລາຍແຕກອີກແລ້ວ ຢາກກິນອີກແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍເປັນໝູສັບເນາະ ໝູສັບ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເປັນຕາຫົວຂະໜາດ ໝູກໍໄດ້ ບໍ່ມີຮອດຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ນ້ຳມັນໝູນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ໃກ້ຫວຽດກໍກິນແບບຫວຽດວ່າຊັ້ນ ກິນມັນໝູ ບໍ່ຕ້ອງກິນດອກຊີ້ນໝູຫັ້ນ ມັນແພງວ່າຊີ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຂອງປຸງຂອງຫຍັງອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ທາງນັ້ນກໍເປັນຜູ້ພັນຜູ້ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຫຼ້າກໍທຳການຖ່າຍຄລິບຢູ່. ອັນນີ້ກໍເຮົາກໍເອົາໄປຈຸ່ມໃສ່ນ້ຳອຸ່ນໆໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຈັ່ງແບບບໍ່ແຂງໂຕຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ແຂງໂຕກໍກິນໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກໄດ້ຊາດອກ ເຮັດອັນນີ້ກໍໄດ້. ມາຕອນນີ້ເຮົາກະຢ້ານມັນບໍ່ພໍອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍມີສອງເຈົ້າເດ້ ເຈົ້າຂອງວັນເກີດກໍໄດ້. ທີແລກກໍວ່າຊິເຮັດເຈົ້າດຽວ ມາສຸດທ້າຍມາກະເຮັດສອງເຈົ້າ ກໍເລີຍມາທອດລູກຊີ້ນອີກຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ລູກຊີ້ນກໍທອດປະມານຢູ່ສອງຖົງສາມຖົງນີ້ແຫຼະ. ນີ້ແຫຼະໜ້າຕາທີ່ນ້ອງຫຼ້າເຮັດຕອນເພນເນາະ ປະມານນີ້ ນີ້ເລີຍ. ນີ້ກໍພັນກະເຍາະຂອງເຮົາ ຫຼາຍມາກມາຍເລີຍ ເຕັມກະໂຕກກະເຕກເລີຍນີ້ ນີ້ປະມານຢູ່ເຈັດແປດຈານນີ້ແຫຼະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເຕັມຢູ່ຈານໜຶ່ງກໍມີຢູ່ 20 ເກາະ 20 ເກາະ 30 ເກາະນີ້ລະຈ້າພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນຳກັນມາຍຸງປຸງປິງ ແລ້ວກໍເປັນນ້ຳຈອກນ້ຳຈິ້ມຂອງນ້ອງຫຼ້າ ກໍໜ້າຕາກໍນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ໜ້າຕາເປັນຈັ່ງໃດ ດີບໍ່? ນີ້ເລີຍ ນ້ອງຫຼ້າກໍພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນີ້ວ່າຊັ້ນ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ດຽວພາພີ່ນ້ອງໄປເປົ່າເຄ້ກນຳກັນ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້ານຳກັນເດີຄ່ະ.
ກຽມເປົ່າເຄ້ກ ລະແມ່ຄູບາກຽມຈົມ.
ໄປຢູ່ນຳປ້າແຫຼະ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ໂອ້ ເປົ່າກ່ອນແລ້ວ ໂອ້ ເປົ່າກ່ອນແລ້ວ ໂອ້. ບັດນີ້ເປົ່າເຄ້ກແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຕອນກິນເຂົ້າຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຂໍໂຕສ່ຳນີ້ ບາຍບາຍ Happy birthday to you ຄ່ະ.